สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือดาวพระอังคารนะคะ ซึ่งดาวพระอังคารนั้นจะทำการโคจรโยกย้ายในวันที่ สาม ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะทำการโคจรโยกย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนค่ะ เราก็จะมาเช็คกันเลยว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากดาวพระอังคารโยกย้ายครั้งนี้อย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมว่าในช่วงที่ดาวพระอังคารทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะดาวพระอังคารนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ และถือเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของคุณค่ะกัมมะหมายถึงการงานการกระทำกัมมะหมายถึงกิจกรรมหรือภาระหน้าที่ที่คุณต้องทำอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ ส่วนสหัชชะหมายถึงการเดินทาง หมายถึงเพื่อนญาติมิตรนะคะหมายถึงการติดต่อการเจรจาการประสานงานหมายถึงออนไลน์ และหมายถึงสื่อโซเชียลทุกรูปแบบนะคะนี่คือความหมายของเรือนสหัชชะนะดาวพระอังคารนะคะ ซึ่งเป็นดาวกัมมะและดาวสหัชชะ ได้โคจรมาอยู่ที่ราศีมิถุนในวันที่ สาม ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ มาอยู่ที่ราศีมิถุนตรงนี้นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตานั่นเองค่ะ ซึ่งปุตตะหมายถึงบุตรบริวาร ลูกหลานหมายถึงการริเริ่มหมายถึงการลงทุนและหมายถึงอารมณ์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ไม่พอเท่านั้น ปุตตะยังหมายถึงโชคลาภด้วยนะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมก็ควรที่จะทราบไว้ดังนี้นะคะ ดาวพระอังคารเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความกล้า ความแข็ง ความขยัน ความชำนาญ หมายถึงการแข่งขัน หมายถึงยวดยานพาหนะ หมายถึงอาชีพที่เกี่ยวกับข้าราชการ ตำรวจทหาร หรือนักกีฬา หมายถึงการเดินทางและยังหมายถึงอาวุธด้วยเช่นเดียวกันค่ะ การที่ดาวพระอังคารโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะแบบนี้ ใครที่กำลังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ ใครที่ทำงานและต้องมีการประเมิน การแข่งขันการวัดผลนะคะยิ่งข้าราชการถ้ามีการสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าเป็นพนักงานออฟฟิศก็ได้ที่เขาจะต้องมีการมาประเมินมาวัดผลนะคะมา audit โรงงานอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ในช่วงนี้จะมีมุมที่ดีเกิดขึ้น การประเมินเกี่ยวกับด้านการงานจะผ่าน การสอบการแข่งขันเกี่ยวกับด้านการเรียนจะผ่านฉลุยนะคะเนี่ยเป็นจุดที่ดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่อยู่ในระหว่างการประเมินหรือการแข่งขันนั่นเองนะคะ ดาวพระอังคารเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความกล้า กล้าได้กล้าเสีย กล้าลุย และเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความขยัน ในช่วงนี้นะคะที่ดาวพระอังคารโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะตรงนี้ ยิ่งขยันยิ่งดีนะสำหรับชาวลัคนาราศีกุม เพราะดาวพระอังคารเขาเป็นดาวธาตุลมค่ะ โคจรมาอยู่ในราศีมิถุนซึ่งเป็นราศีธาตุลม ตรงนี้ก็ถือว่ามาอยู่ถูกธาตุกันเลยทีเดียวนะคะ ความขยันมาอยู่ในเรือนปุตตะ เรือนของการก่อร่างสร้างตัว เรือนของการริเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เรือนของการลงทุน ถ้าคุณใส่ความขยันเข้าไปให้เต็มที่ ยิ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะด้วย ใส่ความขยันในเรื่องของการงานให้เต็มที่ และดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ติดต่อประสานงาน คุยเจรจาขอคำปรึกษากับผู้คน ไม่เข้าใจตรงไหนไปขอคำปรึกษาจากคนนั้น ติดขัดอย่างไรเดินทางไปดูไปเช็คเอง ไปบริหารไปจัดการเอง ลักษณะนี้จะมีมุมที่ดีและราบรื่นมากขึ้น ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกุมเกิดความสำเร็จในเรื่องของการงานได้ง่ายมากขึ้น และเป็นจังหวะที่คุณจะได้ connection ใหม่ๆ เกิดการติดต่อการเจรจาการประสานงานกับกลุ่มคนใหม่ๆนะคะ ไม่พอเท่านั้นชาวลัคนาราศีกุมยังมีเกณฑ์ได้บุตรบริวาร มาเป็นไม้เป็นมือมาช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของการงานให้กับคุณเป็นอย่างดีค่ะ ใครที่เป็นผู้บังคับบัญชา เป็นหัวหน้า เป็นเจ้าของกิจการ เจ้าของร้านค้า แล้วต้องการบริวารหรือลูกน้องเข้ามาช่วยงาน ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะมีคนมาคอยเป็นมือซ้ายมือขวาให้กับคุณนะคะ เป็น เป็นลักษณะของคนที่เขาทำงานดีทำงานเก่งด้วยนะ ไม่ใช่ว่าได้ลูกจ้างแบบที่ไม่โอเคนะ เป็น ถือว่าในช่วงนี้เป็นจังหวะที่คุณจะได้ลูกจ้างที่โอเค ได้บริวารได้พนักงานที่เขาทำงานเก่ง อารมณ์เป็นประมาณนี้เลยนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมคะก็ยังมีเรื่องที่คุณจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือดาวพระอังคารที่โคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะตรงนี้เป็นการโคจรที่วิปริตผิดปกติ คือเขาเดินมนนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าเดินมนนะ การเดินมนของดาวพระอังคารซึ่งเป็นตัวแทนของความขยันครั้งนี้เนี่ยมันก็แปลได้อีกอย่างหนึ่งว่าความขยัน ความทุ่มเท ความพยายามของคุณนะคะที่โคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยมันอาจจะยังไม่เห็นผลชัดเจน ต้องใจเย็นๆนะคะ คำว่าปุตตะนั่นหมายถึงตามมาทีหลัง คำว่าปุตตะมันจะไม่ได้เกิดขึ้นทันทีนะ มันเหมือนกับความพยายามความทุ่มเทที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์ตั้งใจ หรือว่าลงทุนลงแรงอะไรไปในบางสิ่งบางอย่าง อย่างเช่นลงทุนธุรกิจต่อยอดขยับขยาย มันอาจจะไม่ได้เห็นผลดีในเร็วๆนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ใจเย็นๆ แต่ว่าคุณอยู่ในลู่ทางแห่งความสำเร็จและ คุณอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าผลที่ตามมาเนี่ยต้องรอสักนิดหนึ่ง ปุตตะหมายถึงตามมาทีหลัง คุณต้องรอ คุณต้องใจเย็นๆหน่อยนะ จะมาเร่งรีบว่าลงทุนในช่วงนี้ต้องเห็นผลภายในอาทิตย์หน้ามันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องเตือนชาวลัคนาราศีกุมภ์กันนิดหนึ่งนะคะ และการที่ดาวพระอังคารโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะ ซึ่งเป็นเรือนของอารมณ์แบบนี้ จะเป็นจังหวะที่คุณจะมีอารมณ์โมโหเกรี้ยวกราดนะคะ จะมีความรู้สึกหงุดหงิดง่าย หรือบางคนอาจจะมีความโอ้อวดหรือแสดงออกนะคะ ออกตัวแรงในบางเรื่องมากจนเกินไป ต้องรู้จักควบคุมให้เพลาๆลงมาหน่อยนะ สำหรับชาวกุมภ์ก็ขอเตือนกันไว้แบบนี้นะคะ คร่าวๆเท่านี้ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ก็ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงดาวเพียงหนึ่งดวง แต่การพยากรณ์ดวงชะตาของบุคคลนั้น เราจะต้องดูให้ครบเลยทุกทุกดวงนะคะ เพียงแต่ว่าเรามาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของดาวพระอังคารกันนะในคลิปนี้ เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ